สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา unpack เป็นแมสของแบรนด์ Off-White นะคะ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้ที่เราทุกคนจะต้องป้องกันไวรัสโคโรนาเนาะ ก็ วันนี้ก็จะมา unpack ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ให้ดูdetail ต่างๆของ Product ตัวนี้นะคะ สำหรับแบรนด์ Off-White นะคะ ก็ก่อตั้งโดยคุณ Virgil Abloh นะคะ ความโด่งดังของเขาเนี่ยอยู่ที่ตัวดีไซเนอร์เนาะ คุณ Virgil เนี่ยเรียกได้ว่าแบบมาแรงมากจนแบบ เรียกได้ว่าเป็นดีไซเนอร์ผิวสีคนแรกของหลุยส์วิกตองในคอลเลกชันเสื้อผ้าของผู้ชายเลยนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะก็แบรนด์ของเขาก็ค่อนข้างฮอตฮิตมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าหายากมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแมสตัวเนี้ยที่ Flagship Store ที่สยามพารากอนจะยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนประวัติของแบรนด์ก็ไปหาชมกันได้ทั่วไปนะคะใน Google หรือว่า YouTube ก็มีอยู่เนาะ โอเค มาเริ่มกันที่ Packaging กันเลยนะคะ เผื่อว่าใครที่สนใจตัว แมสตัวนี้อยู่นะคะ ก็เขาก็จะใส่มาในถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างยาวพอสมควร แล้วก็ตัวซิปล็อกตัวนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีเขียนไว้ว่า Off-White Official Product Bag นะคะ แล้วก็จะมีข้อความต่างๆ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลาย cross ที่เป็น signature ของแบรนด์เขา แล้วก็จะมีสติกเกอร์ติด serial number แล้วก็อะไรต่างๆตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเขียนว่า product bag แล้วก็จะมีเลขปี 2013 ซึ่งเป็นปีที่ก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมานะคะ โอเค มาดูตัวแมสกันว่าการตัดเย็บเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ เงา เนี่ยค่ะ ด้านหน้า อันนี้จะเป็นลายที่เป็นแบบ signature ของ Off-White เลยนะ คือใครเห็นลายเนี้ยจะรู้ว่าแบบ อ๋อ คือแบรนด์นี้เลย ก็คือคุณ Virgil เนี่ยเขาออกแบบมาจากทางม้าลายเนาะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ จะมีป้ายแท็ก เยอะแยะมากมายอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็คงต้องใช้ไปแบบนี้ เพราะว่าถ้าตัดก็จะเสียแบรนด์ไปเลย ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของป้ายนิดนึง นี่ก็จะมีแบบว่าแคร์นะคะ ว่าทำอะไรยังไงบ้าง ซักยังไง อะไรยังไง นะคะ แล้วก็จะเขียนว่า made in Portuguese นะ ก็โปรตุเกสอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็เนี่ยนะคะ แล้วก็ มาถึงตรงนี้ซึ่งถือเป็น signature ของแบรนด์อีกเหมือนกันก็คือ zip tie นะคะ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลยว่า zip tie เนาะ เห็นไหมเอ่ย ซึ่งตัว Product ของ Off-White ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรืออะไรก็ตามก็จะมักมีตัวเนี้ยติดมาด้วยนะคะ ถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยห้ามตัดเลยเนาะ ถ้าตัดเนี่ยคือเสียราคาเลยค่ะ ก็แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเป็นแมสเนี่ยอาจจะต้องแกะออกเวลาใส่น่าจะไม่สะดวก แล้วก็จะมาพร้อมกับแท็กเยอะแยะมากมาย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกนิดนึง ทั้งหมดนี้ 1 2 3 4 5 อันสุดท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นบาร์โค้ดแล้วก็ serial number นะ ก็สำหรับราคาเนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ ราคาที่ flagship store ที่เมืองไทยจะอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ แต่ก็มันซักได้นะคะ ส่วนเดี๋ยววิธีการซักเนี่ยก็ตามนี้เลยเนาะ ตามที่เขาเขียนไว้ให้เนาะ ก็คิดซะว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าหายากมากแล้วนะคะ แมสตัวนี้ ก็จริงๆแล้วอยากได้อีกลายหนึ่งด้วยที่เป็น signature ของเขาอีกเหมือนกัน จะเป็นลาย Arrow เนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปหาดูนะ เราว่ามันก็โอเคแหละ คุ้มค่า ถ้าเกิดว่ามันกันไวรัสได้ เดี๋ยวอาจจะต้องด้านหลังเนี่ยอาจจะต้องแบบ เดี๋ยวอาจจะต้องลองแผ่นรองเวลาใช้มันจะได้ไม่โดนตรงนี้หรืออะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เวลาที่จะใช้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ